ด่านช่องจอมแน่น ชาวเขมรแห่รอข้ามแดนกลับประเทศ เวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมา ทางการไทยเปิดประตูข้ามด่านแดนถาวรช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ แต่ทางฝั่งกัมพูชายังไม่ได้มีการเปิดด่านพร้อมกับเวลาไทยค่ะ โดยทางฝั่งกัมพูชาจะเริ่มเปิดประตูหน้าด่านในเวลา เก้านาฬิกา ทำให้ขณะนี้มีชาวกัมพูชามารอที่ประตูหน้าด่านจำนวนมาก แต่ที่น่าสังเกตคือในรถเข็นมีสิ่งจำพวกกระเป๋าเสื้อผ้า ลัง ตู้เย็น พัดลม และก็อื่นๆติดมาด้วยค่ะจากการสอบถามชาวกัมพูชาบอกว่าสิ่งของบางส่วนนำกลับมาให้ญาติเพื่อใช้ที่บ้านและยังต้องการกลับไปทำงานในฝั่งไทยแต่หากสถานการณ์ชายแดนไม่ปกติหรือมีการปิดด่านก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ฝั่งกัมพูชาไปก่อนสิ่งสำคัญคือไม่อยากให้มีสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในชายแดนเพราะกระทบชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งสองประเทศค่ะขอบคุณข้อมูลและภาพจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN